สวัสดีครับวันนี้โตโน่
สวัสดีครับ
Channel นะครับสวัสดีครับพี่ไฮ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมอยู่กับท่าน อุปนายกภาค ตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับท่านเฮียไฮนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะให้ท่านมา ประชาสัมพันธ์นะครับงานประกวดบอนไซที่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับเฮีย
ครับผม
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับนี่
เริ่มต้นที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะฮะวันที่ 10 11 12 ทางสมาคมจะส่งไม้ที่มีมูลค่าสูงมากลงไปช่วยทางจังหวัดบุรีรัมย์3ต้น
สูงมาก โอ
ผม้คิดว่ามูลค่าน่าจะเกิน 20 ล้าน
โหสามต้นนี้เหรอครับ
<laughs> ครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าต้น3ต้นนี้แพงมาก
โอ้โหขนลุก
ท่านนายกห่วงมากปกติไม่ค่อยได้ออกงาน3ต้นนี้
สามต้นนี้นะครับ
นายกสมาคมยินดีจะส่งไปช่วยงาน
จะไปช่วยที่บุรีรัมย์โอ้โหต้องไปนะตั้งแต่วันไหนเลยครับเฮียนี่
ครับ เริ่มโชว์ตั้งแต่วันที่ 10 11 และก็วันที่ 12 เรียนเชิญสมาชิกที่
โอ้
ชื่นชอบในศิลปะบอนไซเข้าร่วมประกวดไม้ในวันที่ 12 และก็มีการเสวนาเกี่ยวกับหัวข้อ การทำให้บอนไซประเทศไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนให้ได้ นี่คือคอนเซปต์ของสมาคมนะครับ
Road to Number One นะ
ครับ
เส้นทางสู่แชมป์อาเซียน
ครับ
อันนี้ก็แล้วงานนี้เป็นยังไงไหมครับประเภทไม้ประกวดหรือว่าเป็นยังไงครับเฮีย
ตอนนี้เราแบ่งเป็นทั้งหมด10 ประเภท
10ประเภท
โดยประมาณนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยน่าจะเข้าไปค้นหาในเฟซบุ๊ก
ครับ อ๋อได้ครับ
ค่อนข้างจะแม่นกว่า
โอเค
แต่ถ้าจะผมจะกล่าวเบื้องต้นก็คือ 1 ประเภท ทรงต้นคนคู่
ต้น
2 คือประเภท ไม่ทรงต้น
ไม่ครับ
และ 3 คือประเภทเกาะหิน
อืม
4 คือกลุ่ม ไม้ฟรีฟอร์มและไม้ซาก
ไม้ฟรีฟอ อืม
5 คือไม้จิ๋ว
ครับ
ขนาดเล็กไม่เกิน 20 เซน
อืม
และอันดับ 6 คืออันนี้เป็น แนวคิดใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ก็คือประเภทไม้ไร้ใบหรือ Anatomy of Bonsai
โอเค โอ้ โอ้
คือทางภาคอีสานเราผลักดันเนื่องจากกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราทำไม้มานานเราเข้าใจว่าเขามีความสวยมีเอกลักษณ์
ครับ
แต่เขาแค่ขาดการส่งเสริมตรงนี้ผมก็ เป็นประเภทใหม่
อ๋อ
และก็ประเภทที่ 7จะเป็นประเภทที่เราส่งเสริมกลุ่มงานภาคคือเป็นไม้ที่เพาะเลี้ยงในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เจ็ด อืม
และมีอายุการเลี้ยง2 ปีขึ้นไป และ
อ๋อ
ก็ ส่วนผู้สมัครจะต้องอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตามบัตรประชาชนเลย
ครับผมอันนี้คือเป็นมิติใหม่ที่เราจะส่งเสริม
อ๋อ อ๋อครับ นี่ครับก็โอ้เยอะนะหลากหลายอนาโตมีนี้ก็เป็นครั้งแรกของเมืองไทยไหมครับเนี่ยที่จัด
น่าจะเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยน่าจะเป็นครั้งแรกๆฮะ
ไร้ใบไม้ไร้ใบนะครับก็คือไม่ต้องมารอให้ใบสมบูรณ์ยกแบบ
ครับ ไม่ต้องฮะเอาไปประกวดกันได้เลย
อันนี้ไปเลย
ถ้วยบุรีรัมย์ใบใหญ่
อ๋อ นี่วิชา3 วัน ก็มียอดเยี่ยม
สองประเภทฮะยอดเยี่ยมก็
ยอดเยี่ยม 2ประเภท
ถ้วยยอดเยี่ยมประเภททรงต้นและ ถ้วยยอดเยี่ยมประเภทไม่ทรงต้นนะฮะ
ไม่ส่งต้น
ครับ
อ๋อนี่มีถ้วยยอดเยี่ยม2นะครับก็เต็มอิ่มเลยนะ3 วันใน3 วันนี้ก็มีสาธิตทำไม้มี
ครับ ครับโดย3วันนี้
กิจกรรม
วันที่2จะมีระดับ master ในเมืองไทยเข้าร่วมสาธิตในงานบุรีรัมย์ค่อนข้างมากเพราะผมเรียนเชิญไปหลายท่าน
โอ้ หลายท่านทั่วประเทศเลย
แล้วก็ตอบรับมาแล้วพร้อมที่
อ๋ อ
จะมาบุรีรัมย์
คือฝีมือดีๆดังๆทั่วประเทศ
เป็นระดับ masterpiece เลยตัว
masterpiece เลย
ครับ
อ๋อ
ตัวระดับต้นๆของเมืองไทยเลยฮะ
โอ้น่าสนใจมากนะครับงานบุรีรัมย์
ครับ
ก็ไปกันเยอะๆครับ
ครับ บุรีรัมย์มีสิ่งที่น่าสนใจ หลายๆประเภทนะฮะแหล่งท่องเที่ยวก็เราจะมีทั้ง ภูเขาไฟกระโดง ซึ่งเป็นปากปล่องภูเขาไฟ และก็มีทั้งสนามช้างอารีนามีทั้งปราสาทเก่าพนมรุ้ง
อืม
สถานที่เที่ยวของบุรีรัมย์มีที่เที่ยวมากมายเลยฮะเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปเที่ยวเพราะว่าโอกาสที่บุรีรัมย์จะจัดงานและทางร่วมกับทางสมาคม
มากมาย ครับ
มีน้อยครับเพราะว่าทางบุรีรัมย์ผู้เล่นใหม่ยังไม่ค่อย ยังไม่เยอะโอเค
ครับตอนนี้ตั้งแต่เฮียเข้ามานี่ก็เริ่มคึกคักกันแล้วนะ
ครับก็เริ่ม
เริ่มคึกคักบรรยากาศนี้คึกคักมากเลยครับช่วงนี้
ครับ
ก็ที่จัดงานนี้อยู่ใกล้สนามอารีนาไหมครับ
สนามอารีนาอยู่ห่างจากที่จัดงานนี้อยู่ประมาณ3 โลเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ๋อใกล้ๆ
เราสามารถเข้าเยี่ยมชมช้างอารีนาได้เลยจะมีมัคคุเทศก์ในส่วนนี้เข้า
อ๋อ อ๋อ
รออยู่ที่สนามช้างเลยเรียนเชิญไปท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์เพราะว่าบุรีรัมย์นี่
อ๋อ
บอนไซเยอะแต่ยังไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน
ก็ไปรอบนี้ก็จะได้เห็นแน่นอน
ครับ
ครับ
ไปดูความพิศวงของการเลี้ยงเทียนทะเลซึ่งเป็นไม้ต่างถิ่นจาก ภาคอื่นแต่เราสามารถเอาไปเลี้ยงในภาค อีสานของเราได้
ก็ <laughs> ใบเล็กด้วยนะที่สำคัญนะเคล็ดลับไม่รู้อยู่ที่ไหนวันนั้นก็จะได้เห็นหมดเลยนะครับโอเค
<laughs> ไม่ เลยครับ เห็นหมดครับไม่มีอะไรที่ไม่ตอบหมดทุกข้อหัวข้อเลยครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเฮียไฮมากๆเลยนะครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ